ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Auto World Review วันนี้เราจะพาทุกคนออกจากถนนขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทรงพลังและน่าทึ่งที่สุดในโลกนั่นก็คือ Saab JAS-39 Gripen C/D หรือที่หลายคนเรียกกันว่า ราชาแห่งท้องฟ้า เครื่องบินลำนี้เป็นสัญลักษณ์ของความชาญฉลาดด้านวิศวกรรมจากประเทศสวีเดนเป็นเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทที่ไม่เพียงแต่สามารถแข่งขันกับสุดยอดเครื่องบินรบอื่นๆได้เท่านั้นแต่ยังนิยามความหมายใหม่ของการสร้างสมดุลระหว่างต้นทุนสมรรถนะและความยืดหยุ่นในการรบสมัยใหม่อีกด้วย เรื่องราวของ Gripen เริ่มต้นขึ้นในช่วงปลายสงครามเย็นสวีเดน ซึ่งเป็นประเทศที่มีนโยบายความเป็นกลาง แต่มีที่ตั้งใกล้กับสหภาพโซเวียตก็เล็งเห็นถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการปกป้องน่านฟ้าของตัวเองด้วยเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ ที่สามารถต่อกรกับเครื่องบินล้ำสมัยจากทั้งฝั่งนาโตและวอร์ซอแพกในเวลานั้นกองทัพอากาศสวีเดนยังคงใช้เครื่องบินรุ่นเก่าอย่างวิกอและเดรเคิลอยู่แต่ก็ต้องการเครื่องบินที่จะผสมผสานเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดทำหน้าที่ได้หลายบทบาทและสามารถผลิตได้ในราคาที่ประเทศขนาดเล็กอย่างสวีเดนสามารถรับ ได้ Saab จึงเข้ามารับภารกิจนี้และเริ่มพัฒนาเครื่องบินที่ต่อมากลายเป็น JAS-39 Gripen โดย JAS ย่อมาจาก Jack Attack และ Spaning ที่หมายถึงขับไล่โจมตีและลาดตระเวนแสดงชัดว่ามันถูกออกแบบมาให้เป็นเครื่องบินรบหลายบทบาท หลังจากใช้เวลาศึกษาและพัฒนามายาวนาน Gripen ได้บินครั้งแรกในปี 1988 และรุ่น C D ที่เรากำลังพูดถึงในวันนี้ถือเป็นรุ่นที่ 2 ของตระกูลนี้ที่มีการอัปเกรดทั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์อาวุธและความยืดหยุ่นของภารกิจจนกลายเป็นเครื่องบินขับไล่ที่สมบูรณ์แบบ สิ่งที่ทำให้ Gripen C/D น่าสนใจมากคือสมรรถนะและความเร็วเมื่อเทียบกับขนาดและราคามองเผินๆมันอาจจะดูได้กว่าเครื่องบินรบขนาดใหญ่อย่าง F-15 Eurofighter Typhoon หรือแม้แต่ F-35 แต่จริงๆแล้วมันคือเครื่องบินที่ถูกสร้างมาให้เล็กคล่องแคล่วและปรับตัวได้สูง Gripen สามารถทำความเร็วได้ถึงมัค 2และด้วยการออกแบบปีกเดลต้าและขนาดทำให้มีความคล่องตัวสูงสามารถทำการเลี้ยวคมและท่าทางที่ซับซ้อนได้อย่างที่เครื่องบินขนาดใหญ่ทำได้ยากตัวเครื่องที่ใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาทำให้มีประสิทธิภาพด้านการใช้น้ำมัน และความสามารถในการรบที่ยอดเยี่ยม อีกหนึ่งจุดแข็งของมันคือการขึ้นและลงในระยะสั้นแตกต่างจากเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่หลายรุ่นที่ต้องใช้รันเวย์ยาว Gripen ถูกออกแบบให้สามารถปฏิบัติการจากทางวิ่งสั้นๆหรือแม้แต่บนถนนหลวงได้ตามระบบการป้องกันประเทศแบบกระจายกำลังของสวีเดนสิ่งนี้ถือเป็นข้อได้เปรียบมหาศาลทางยุทธศาสตร์เพราะถ้ามีสงครามเกิดขึ้นกองทัพอากาศสวีเดนสามารถกระจาย Gripen ไปทั่วประเทศทำให้ยากต่อการถูกโจมตีพร้อมกันในครั้งเดียวรุ่น CD ยังคงรักษาแนวคิดนี้เอาไว้อย่างครบถ้วน เมื่อพูดถึงเครื่องบินรบสมัยใหม่เรื่องเทคโนโลยีล่องหนย่อมเป็นหัวข้อสำคัญ Gripen C/D ไม่ได้เป็นเครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบเหมือน F-22 Raptor หรือ F-35 Lightning 2 แต่ Saab ได้ออกแบบให้มันมีคุณสมบัติลดการตรวจจับและมีระบบต่อต้านอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัยโครงสร้างตัวเครื่องช่วยลดการสะท้อนเรดาร์เมื่อเทียบกับเครื่องบินรุ่นก่อนๆและยังมาพร้อมระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถก่อกวนเรดาร์ศัตรูหลอกล่อระบบขีปนาวุธและเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้นักบินแนวคิดนี้สะท้อนความเป็นจริงว่า Saab เลือกที่จะไม่ทุ่มงบมหาศาล กับการล่องหนเต็มรูปแบบแต่เลือกที่จะทำให้ Gripen สู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพในสมรภูมิที่มีการต่อต้านสูงโดยไม่ทำให้ค่าใช้จ่ายบานปลาย แน่นอนว่าการเป็นราชาแห่งท้องฟ้าต้องมาพร้อมอาวุธที่ทรงพลัง Gripen C/D สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายทั้งในภารกิจอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นในการรบกลางอากาศ มันสามารถใช้ขีปนาวุธ M120 น้ำรอมและ IRIST ที่มีประสิทธิภาพทั้งในระยะไกลและการต่อสู้ระยะประชิดสำหรับการโจมตีภาคพื้นดินก็สามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีจรวดและแม้แต่ขีปนาวุธร่อนขั้นสูงนอกจากนี้ยังมีปืนกลมอเซอร์ BK 27 ติดตั้งภายในสำหรับการสู้ระยะใกล้ความยืดหยุ่นคือจุดเด่น Gripen สามารถสลับภารกิจได้อย่างง่ายดายภายในเวลาอันสั้น ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในรุ่นนี้ก็โดดเด่นเช่นกัน Gripen C/D มาพร้อมเรดาร์ PS-05A แบบพันดอปเพลอร์ที่สามารถตรวจจับได้ไกลติดตามหลายเป้าหมายพร้อมกันและมีความแม่นยำสูงห้องนักบินถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันมีจอหักมุมกว้างและระบบควบคุมที่ช่วยให้นักบินสั่งการอาวุธได้สะดวก โดยไม่เสียสมาธิไปจากการบินนอกจากนี้ซอบยังออกแบบซอฟต์แวร์ให้ปรับปรุงได้ง่ายทำให้ประเทศผู้ใช้งานสามารถอัปเกรดระบบหรือเพิ่มอาวุธใหม่ๆได้โดยไม่ต้องสร้างเครื่องบินรุ่นใหม่ทั้งหมด ในระดับโลก Gripen C/D ได้สร้างอิทธิพลและชื่อเสียงมากมายรุ่นนี้ถูกส่งออกไปยังหลายประเทศเช่นฮังการีสาธารณรัฐเช็กแอฟริกาใต้และประเทศไทยแต่ละประเทศเลือก Gripen เพราะมันไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินที่เก่งแต่ยังคุ้มค่ากับการบำรุงรักษาค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการต่ำกว่าคู่แข่งอย่าง F-35 หรือไทฟูนทำให้ประเทศที่มีงบประมาณจำกัดยังคงรักษากำลังทางอากาศที่ทันสมัยไว้ได้ ในการฝึกซ้อมกับนาโต้และการฝึกสากล Gripen ได้พิสูจน์แล้วว่ามันเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขามนักบินหลายคนชื่นชมถึงความคล่องตัวการรับรู้สถานการณ์และความง่ายในการควบคุมแม้ว่า Gripen C/D จะไม่ใช่เครื่องบินรุ่นที่ 5 แต่ก็สามารถต่อกรกับเครื่องบินที่ทันสมัยได้สบายด้วยการผสมผสานที่ลงตัวของความเร็วความคล่องตัวอาวุธและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือกลยุทธ์การขายของ Saab ที่ไม่ได้แค่ขายเครื่องบินแต่ยังมอบการถ่ายทอดเทคโนโลยีและสนับสนุนอุตสาหกรรมการบินในประเทศผู้ซื้อเช่นแอฟริกาใต้ที่มีส่วนร่วมในการผลิตทำให้อุตสาหกรรมการบินท้องถิ่นเติบโตกลยุทธ์นี้ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและทำให้ Gripen เป็นมากกว่าเครื่องบินรบแต่มันคือเครื่องมือทางการทูตด้วย หากมองถึงมรดกของ Gripen C/D มันคือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 4 ที่ประสบความสำเร็จและได้รับการยกย่องมากที่สุดแม้ปัจจุบันจะมีรุ่นใหม่อย่าง Gripen EF ที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้ากว่าแต่ C/D ก็ยังมีความสำคัญหลายประเทศยังคงลงทุนอัปเกรดเพื่อใช้งานต่อไปอีกยาวนาน แล้วอะไรที่ทำให้ Gripen C/D ถูกเรียกว่าราชาแห่งท้องฟ้าไม่ใช่เพราะขนาดใหญ่หรือเทคโนโลยีล่องหนราคาแพง แต่มันคือการรวมกันอย่างลงตัวระหว่างความคล่องตัวความยืดหยุ่นความคุ้มค่าและเทคโนโลยีสมัยใหม่Saabได้พิสูจน์ว่าเครื่องบินเล็กๆที่ออกแบบอย่างชาญฉลาดสามารถตอบโจทย์สงครามสมัยใหม่ได้โดยไม่ต้องใช้เงินแบบมหาอำนาจ ท้ายที่สุด Saab JAS-39 Gripen C/D ไม่ใช่เพียงเครื่องบินขับไล่แต่มันคือ แนวคิดด้านการป้องกันประเทศ ที่สะท้อนยุทธศาสตร์ของสวีเดนในเรื่องความยืดหยุ่นการปรับตัวและความเป็นอิสระทางเทคโนโลยีสำหรับประเทศที่ใช้งาน Gripen มันคือความมั่นใจว่ามีเครื่องบินพร้อมปกป้องน่านฟ้าจากภัยคุกคามใดๆ และสำหรับผู้ที่หลงใหลการบินทั่วโลก Gripen คือสัญลักษณ์ของนวัตกรรมและความเป็นจริงที่ผสานกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ขอบคุณที่ติดตามการเจาะลึก Saab JAS-39 Gripen C/D หากคุณชอบรีวิวนี้ และอยากเห็นการสำรวจเครื่องจักรสุดยอดจากทั่วโลกไม่ว่าจะบนถนนบนสนามแข่งหรือบนท้องฟ้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนี่คือ Auto World Review แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า